วันนี้วันเกิดแม่ทานะครับ เดี๋ยวจะพาน้องพัดแล้วก็ น้องนัทนะครับไปซื้อของไปถวายสังฆทานนะครับ ให้แม่ทาเนื่องในวันเกิดของแม่ทาเราจะไปซื้ออะไรดีลูกแม่ทาชอบจำได้ไหม
เต้าหู้
เต้าหู้
ของกินแม่ชอบกินมะเขือ
มะเขือโอ้โหมะเขือไปถวายหลวงพ่อนะแล้วอะไรอีก
แม่ชอบกินมะเขือกับ
เนี่ยเราไปร้านป้าแขกเนี่ยเราจะไปเลือกอะไรอะ
แล้วก็แขก
นัทจะเลือกอะไรของป้าแขกไปแม่ทาชอบขนมอะไร
ตอนแรกแม่ทาบอกเอ้ยพ่อโอ๊ตบอกว่าชอบแม่ทาชอบเต้าหู้
เต้าหู้
พ่อโอ๊ตก็เลยให้หนู
อ๋อขนมที่เราขนมเนี่ยที่จะไปซื้อเนี่ย
ขนมแม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปที่ร้านป้าแขกเดี๋ยวไปเลือกกันดูว่าแต่ละคนจะเลือก
แม่ไม่ชอบกินอะไรที่รสจัด
จะเลือกอะไรได้บ้างนะอย่างน้อยมะขามมะขาม
ใช่
คลุก <laughs> โบ๊ทยังจำได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปเลือกของกันไปให้แม่ทาบ้างแล้ว
ได้นมกับกาแฟค่ะ
แม่ทาชอบนม
น้ำยาซักผ้าแล้วก็สบู่ฮะ
อะไรอีกนม งาดำนะแม่ทาชอบกินนมงาดำ
นมรสงาดำครับ
แม่ทาชอบซักผ้าชอบล้างจานได้น้ำยาล้างจานไปให้ แม่ทาชอบยาสีฟันอะไรนะพี่พัด
ข้อเกต
โพสได้กาแฟแม่ทาชอบกาแฟโพสได้กาแฟไปแล้ว
โอ้ชอบ
น่าได้กาแฟไปแล้ว
เรามาเดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวได้อะไรอีก
ถวายพระกันนะ
น้ำยาล้างจานหนึ่ง
แล้วก็นมรสงาดำ
แล้วอะไรอีก
น้ำยาซักผ้า
แฟบสิแฟบใช่ไหม
แฟบ
แล้วอะไรอีก
แล้วก็สบู่
สบู่อะไรเอ่ย สบู่ที่ไม่กลิ่นไม่เหม็นไม่เหม็นมาก
ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็อะไรอีกหนูจำไม่ได้แล้ว
ครับได้อะไรบ้างแล้ว
ไปเลย ไปลูกสาวมาซื้อของ
ขอสบู่ตัวเองอ่ะ
ได้สบู่ตัวเอง ตอนนี้เราซื้อของกันเสร็จแล้วนะครับได้อะไรบ้างลูกลองดูคร่าวๆนี้เปิดดูดิ
มีมาม่าฮะ
มาม่าแม่ทาชอบรสเผ็ดๆหน่อยเนาะ
ครับผม
ก็มีนมแลคตาซอยรสงาดำค่ะ
แล้วมีอะไรอีกมีนม อะไรอีกลูก
เมล็ดทานตะวัน
โอ้เมล็ดทานตะวันแม่ทาก็ชอบ อันนั้นผงซักผ้า นะครับ
อันนี้ของหนู
ใช่
อ้าว
อ้าวล่วงแล้วมีอะไรอีกพี่พัดกาแฟ
ยาสีฟัน ยังมีสไลด์
นะครับ ซันไลท์นี่แม่ทาชอบล้างจานอยู่แล้วแม่ทาชอบอยู่บ้านล้างจาน มีอะไรอีกลูกหมดแล้วมั้งคร่าวๆประมาณนี้แมสด้วยเอาแมสไปให้แม่ทาด้วยเผื่อแม่ทาได้ใช้
แมสด้วย
นี่
เผื่อโควิด ยังไม่หายอยู่ที่นู่นเราได้ของครบแล้วได้น้ำดื่มไหมแม่ทาแม่ทาชอบดื่มน้ำสิง เดี๋ยวเราไปถวายหลวงพ่อที่วัดกันนะลูกนะ โอเค เรามาถึงกุฏิของหลวงปู่แล้วนะครับ ถือเอาเลยถือเอาเลย เอาเลยเดี๋ยวรอน้องด้วยลูกรอน้องด้วย โพสถือง่ายโพสถือซองอย่างเดียวน้ำ นะถือเอาน้ำเลย เร็วๆปะ ให้พี่พัดถือหนูถือขนมช่วยพี่พัดดิลูก พี่พัดถือนั้นเร็วๆสองคน
น้ำหนักมากเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยเร็วๆพี่พัดไปแล้ว เดินเลย เราก็ มาทำบุญใกล้ๆบ้านนะครับไม่ต้องไปไกลมากครับเพราะว่ายุคโควิด อะไรก็ต้องเน้นใกล้นี่คือกุฏิหลวงปู่นะครับ นะครับที่เรามาทุกวันเกิดนะครับวันเกิดน้องนัทเราก็มาที่นี่นะครับวันเกิดน้องพี่พัดก็มาที่นี่นะครับ
เกิดพ่อโอ๊ต
กุฏิหลวงปู่ก็น่าอยู่มากเลยมีต้นไม้ล้อมรอบหมดเลย หลวงปู่ปลูกต้นไม้ไว้เยอะนะครับบุญทุกครั้งนะครับทำกับหลวงปู่นะครับวันเกิดตอนนี้วันเกิดเรา4คน วันเกิดใครก่อนวันเกิดน้องนัทก่อนก็มาทำที่กับหลวงปู่นะครับวันเกิดพ่อโอ๊ต วันเกิดพี่พัดก็มาหาหลวงปู่ที่นี่นะครับพระก่อนลูกกราบพระก่อน กราบ3ทีก่อน หลังจากทำบุญเสร็จแล้วก็มากรวดน้ำนะครับ ตามประเพณีเขาก็กรวดใส่ต้นไม้ใหญ่อุทิศส่วนกุศลแล้วก็คิดถึงแม่ทาเราถวายหลวงปู่เรียบร้อยแล้ว แม่ทาได้รับผลบุญแล้วใช่ไหมน้องนัท อันนี้แม่ทาได้กินมาม่าเผ็ดๆแล้ว <laughs> ได้กินนมแล้วบัดนี้แม่ทานมกินนมได้แล้ว โอ้ลูกสาธุเนาะ ให้แม่ทาได้รับบุญนะบอกนี่ครับเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ดีใจยังอธิษฐานอะไรให้แม่ทาลูก พี่พัดอธิษฐานอะไร
ขอให้แม่มีความสุขอายุยืนแล้วก็ไม่เป็นโรค
น้องนัทนะลูก
ขอให้แม่มีความสุขแล้วก็
โอเคดังนั้นวันนี้เป็นวันเกิดแม่ทาเพลงให้ไปเดย์แม่ทาหน่อย Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday ขอให้แม่ทามีความ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบนึง
อุ้ย Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
Birthday to you.
Happy
birthday Happy birthday Happy birthday to you อวยพรให้แม่ทาหน่อย
Day to you.
ขอให้แม่
ลูก
ขอให้แม่มีแต่ความสุขอายุยืนและไม่เป็น
มีความสุข อายุยืนยาวเด้อครับ
แม่ทาเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะครับ
โรคนะ
คิดถึงพ่อโอ๊ตคิดถึงลูกๆด้วยนะครับ
ครับผม
ครับบ๊ายบายครับแม่ทามีความสุขนะครับแม่ทาครับ
บ๊ายบาย